เรียกว่าก็เป็นสองตัวท็อปตัวตึงแห่งโลกออนไลน์ TikTok เลยค่ะสำหรับหนุ่มสายฮาหนุ่มเกาหลีอย่างจินรถแห่และหนุ่มไต้หวันกาวีค่ะ เมื่อทั้งคู่โคจรมาเจอกันทีไรความฮาก็บังเกิดทุกทีค่ะ
โดยล่าสุดค่ะ โยชิเข้าวงการ PK เป็นครั้งแรก งานนี้พี่ไมค์ก็จัดให้ชุดใหญ่ พามาเจอกับคู่หูสายฮาจินและกาวีเลยทำเอาไลฟ์สนุกสนานขำลั่นกันทั้งไลฟ์ค่ะ ความฮาของจินและกาวีก็ทำเอาโยชิถึงกับกลายเป็นผู้ประสบภัยทันที ใครที่ได้ดูไลฟ์นี้ต่างก็ขำไปตามๆกันกับโมเมนต์ฮาๆความน่ารักของพวกเขาค่ะ
พี่พาไปเจอพวกตัว ขำขำกิ้งของ TikTok ดีกว่า จิน
สวัสดี
กาวี Let me introduce.
ค่ะ
Renata. Nice to meet you.
Her name is Yoshi. Her name is Yoshi.
Me
Her name is Yoshi.
and Mike and Jing, who is more handsome?
It's a hard question.
Yeah, you have to choose just only one. Yuchi, peace out, please.
I think I choose my brother พี่ไมค์ I'm so
No, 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 no.
Come here, come here.
Sister, Gawi and me. Gawi and me.
Uh-huh.
Oh.
I shoot you both. I can shoot you both. You're so cute.
Both.
Oh, so cute. You guys so cute. Oh, you guys so cute.
No, he looked like shit.
Sure.
Mike, brother.
아, 괜찮아, 괜찮아, 괜찮아. I'm number one. I'm number one.
형.
괜찮아. 네, 네, 네.
Mike. 친구예요?
요시. 요시입니다.
요시 สวัสดีครับ
Yoshi, สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมจินนะครับ
ค่ะ
ผมโซนะครับ
ค่ะ
อายุ25นะครับ
20 20เหรอคะ
ห้า 25
25.
อ่า
ครับผมกงมีแคมพระหิตการชานวาสนาหูไดโนฮักความมึงเอ้ย 학자, 학 자,
It's a bad word นะห้าขวบมึงเอ้ยเหรอ
요 시,
Yes
학자 라이더.
อ๋อขอบคุณหลายๆค่ะ
โยชิถ้าอยากออกจากห้องนี้บอกพี่ได้นะ
รู้สึกว่าต้องใช้พลังงานเยอะมากเลยค่ะ ถ้าอยู่ในห้องนี้
ประมาณโอ้ยอันนี้เบาแล้วอันนี้เบาแล้วปกติ
Mike,
ได้แล้วเหรอ
พวกเนี้ยแสบมากปกติพวกนี้เขาจะแบบเสียงดังโวกเวกโวยวายแล้วก็เล่นอะไรกันแบบอันนี้คือคนที่อยู่ข้างล่างหนูอ่ะเขาเก๊กอยู่คนที่เสื้อขาวอ่ะเขาเก๊กอยู่ตอนนี้เขาเก๊กหนักมากปกติเขาไม่ใช่แบบนี้เขาไม่ใช่สภาพนี้ส่วนคนเสื้อดำเนี่ยก็เก๊กอยู่เหมือนกันตอนนี้ปกติก็ไม่ใช่สภาพนี้เหมือนกันปกติเนี่ยจะเป็นสภาพพี่ที่แบบพี่จะนิ่งๆแต่สองคนนี้ไม่ใช่
อ่าโอเค
Oh.
Everyone.
You are number one in my heart.
อ๋อ thank you.
Yoshi, this is Yoshi. Jing. Don't go, don't go, Yoshi. Why?
โยชิพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่น่าจะคิดผิดพี่น่าจะสร้างภูมิต้านทานให้หนูก่อนพี่น่าจะพาหนูไปเจอคนอื่นก่อน
โอเค
Yeah. It looks like door, you know?
Yeah, really door.
Look like door.
เหมือนตุ๊กตาเหมือนตุ๊กตา
Yeah.
Thank you. You so handsome too.
Oh my god.
She looks more beautiful in person.
Oh, in person.
In person, very, very beautiful.
Oh.
She have a boyfriend?
No.
So why?
ขอบคุณค่ะ
Yeah. Yoshi, I think you and me destiny.
อ๋อชอบชะตา Yes.
Stop! Jin! Jin, stop! You're my wife.
Okay, my baby. Sorry.
Okay, baby.
사랑해요, 진.
아! 나도 사랑해, 오빠.
나, 안 돼!
I'm die.
We are crazy.
Yes. นี่คือโลกของ TikTok ค่ะตอนแรกพี่เข้ามาพี่ก็นิ่งแบบหนูนั่นแหละค่ะแต่พอเข้าไปเข้ามาพี่ก็
Yeah. Welcome to TikTok.
Yeah, welcome to TikTok.
โดน พี่น่าจะติดเชื้อหรือไม่ก็อะไรบางอย่างที่เป็นเกี่ยวกับเชื้อที่มันติดออนไลน์ได้อะพี่ว่านะ Okay, everyone, we try. This is first time Yoshi PK.
Okay.
Okay,
Ah, okay, okay.
so let's try. I wanted to teach her how to PK like with four people.
Ah, okay. Show me Gabi PK.
Okay, I'll stay with Yoshi. I'll stay with Yoshi.
Ah, okay.
<laughs> Okay, so we're gonna have a like a
ทีมหนูอยู่ทีมพี่
team.
You're my team. You're my team. แล้วก็ของเขาก็อยู่ฝั่งทีมของตัวเอง
Yoshi, you what your job?
Actress and influencer.
Oh,
Oh.
Gawi, he's before idol,
อ่าไอดอ ล
and me, singer.
Oh,
Gawi, you idol?
show me what you can sing, please.
I'm My singing?
Yes.
Okay, wait. I'm singer before I'm singer.
จิน 안 돼, 안 돼, 안 돼, 진. No, no singing.
Why?
Please, please.
Why, Mike? Okay, Yossi, listen.
Oh my God. อ่า
哎哎哎，多多晚上山，伢在俺的手，阿罗开到招数招数嘞，把我 东马东马送马干，伢是滚走，东来登，把那来马那是个有，呀当呀当呀呀当呀当呀当呀呀当呀当呀当呀，哦啊哦啊，哟西哟西西，I love 哟西。
Orange heart. Okay. Yoshi, first day, TikTok, also last day.
Yes, I think it's right.
<laughs> Tomorrow, she don't like Trini anymore.
แล้วแต่เลย แล้วแต่มึงเลยจินแล้วแต่มึงเลย
แล้ว แล้วแต่เลย
พี่น้องพังซอย
ทุกคนวันนี้ขอทีมเราชนะนะขอน้องโยชิชนะหน่อยได้ไหมวันแรกของน้องมาเรา
ไม่ใช่อันนี้สิ
คูณสอง
And me xing very old woman like, but Gawi, he's a hey Gawi, turn on the music and then come on.
Yeah. Okay.
If you meet him, if you meet him next time, if you meet him, come on.
<clears throat> Yeah.
You okay, Yoshi,
Maria.
he's a shit.
เดี๋ยวหนูก็ชินค่ะแต่ว่าเดี๋ยวพี่อยู่ปกป้องหนูเองนะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่ปกป้องหนูเองไม่เป็นไรพี่ขอโทษวันนี้พี่พลาดนะพี่ตัดสินใจพลาดไปนิดนึง
เจอตัวบอสยังไงตัวท็อปเลย
พี่น่าจะพามาผิดห้อง
หมูแดงแดงหมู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 แดง
Maria.
แดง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 หมูแดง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 
เดี๋ยวพี่ คิดว่าเราพาไปเจอคนที่ อีกเกมหนึ่งที่ว่า
แดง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 หมูแดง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 
เราพาไปเจอคนที่คุ้นเคยหนูคุ้นเคยดีกว่า
ได้
แดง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 หมูแดงหมูแดงหมูแดง
No sing like this มามามาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
โยชิโน่
No.
มัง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 มาจินฮัมแดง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 จินแดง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 จินฮัมจินฮัมแดงแดงฮัมแดงแดงแดงไม่ใช่อันนี้สิแดงแดงแดง
Oh no
What is Hang Ding Ding?
No no ฮัมแดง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 
โยชิปิดหูค่ะโยชิปิดหูค่ะ
ฮัมตอกคาตอกคา
อะไรเนี่ยว้า
อะไร
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ